สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือ
ไลน์มาก ตอนนี้ฝนก็รินนะ
ไม่มีอะไรทำตอนนี้คือแบบ
ใช่ค่ะ เราก็รอแบบ
มานั่งตากฝน คือมาทำไม
น้องๆ
มานั่งตากฝนเล่น
ใช่ค่ะ บรรยากาศวันนี้คือแบบ
บรรยากาศมันทำให้นึกถึงวันเก่า
ดูนะคะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคนที่เขาคิดถึง
ดีเจบอกว่าเห็นไหมพอเขาไปแบบ
เออพังเลยเนี่ยเห็นไหม
ๆ ถึงสอง
นี่นะคะ
แล้วมันก็วิ่งกลับไปแล้ว มันลงจากรถแล้วมันก็วิ่งกลับไป
สถานที่ตรงนี้ค่ะกับตรงนี้เป็นที่ที่เราคิดถึงมาก
ห้าคนแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยรวมถึงเรา
ๆไม่เดี๋ยวอันนี้ใส่เพลง
ไม่มีประโยชน์อะไร
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะโอเค
ตอนนี้เรามา
มาทำอะไรคะ
แจกชุดพละค่ะ
แล้วอีกหน่อยเราก็เราจะสร้างทัวร์จีนนะคะเป็นกิจการใหม่ของเรา
จากหมวดพละไปพันวิสาม เราจะพ่วงล้อไปกับมอเตอร์ไซค์คันนั้นเลยค่ะ
พวงล้อ เป็นคนไทยค่ะแต่ออกเรานิดหน่อย
เต้นแบบอีกฝั่งแล้ว
ว่า น้องๆน้องๆคนแบบเอ้ย
อันนั้นอิงฟ้าอันนี้ลอยฟ้า
อะไรนี่เราก็อยู่กับออมแอมนะคะคนดีคนเดิม เราก็รอนอนๆอยู่นะคะคือแสง
เขาก็เลยว่าจะเผาท้องโต๊ะ
กระเป๋ากูมาส่งไปสู่
เอา มันก็ลุกเร็วได้โคตรหล่อเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอทำไมกันนะ
I am a bad boy พูดดิ
I am a mermaid
อะไรนะ
จริงเหรอ
แย่มากเลยเฮีย
อันที่เขารีวิวคือนั่งหัวว่าสันสูมาม่วงรีแคป กูนั่งหัวมาม่วงไหมสู่ อะไรนะลูกชิ้นอะไรนะ
โรตีเนยกรอบไหมคะ
โรตีนูเกิดไม่ได้
คือคนที่เล่นกีตาร์ใช่ไหม
มันเล่นนะ
คนที่เล่นคน รับที่ห้องพี่ค่ะ
แย่มาก
หมดเลยปะ
Okay. Yeah.
นี่เรา
ทำให้ด้วยดิกิฟ
ตอนนี้เราก็
กิฟทำให้กูด้วย
กูจะได้ไหม
เดลาซื้อน่ะ
ตอนนี้เราก็มากินข้าวนะคะ
อยู่ร้านอะไร
อืม
ร้านไม่รู้จักชื่อแห่ง
นี่ไง
มันไม่ได้รหัสกูเราแบบอีเนียม
ร้านอะไรอ่ะ
บ่ได้มึง
ไม่รู้นะคะ
อาหารตามสั่งเหรอ
มึงอย่างที่มันนะอาหารบ้านดิ
นั่นแหละค่ะเราก็มากินข้าวกันนะคะหลังจากที่เราปฏิบัติงาน
พาราข้าวเหรอ
ไม่ใช่
กูจำได้แต่มึงสองพยายาม
อุ้ย
แบบไหนให้แกมึง
<laughs> เดี๋ยวส่งให้
หมดสภาพ
อุ้ยอ่ะ
แล้วก็ต่อไปเราจะไปประชุมใช่ไหม
กูยังไม่ได้ซ้อหัว อีเลียมอีซัว
เอ็นดูแหละดูออก
เออเอ็นดู
เศร้ากูเหรอ
เอ้ย คิมิโนโตะเอ้ยไม่ได้คนนี้
จบเลย รับจริง
คนของเขานั่งอยู่ตรงนี้
เลิกกันแล้วค่ะ
ไปได้กับผัวใหม่
เลิกอะไรคะยังไม่เคยคบกันเลย
กูก็ว่ากันเลย
อุ้ย
ไม่ดูตัวเองเลยนะมึงอะ
เอ้า
อย่าพูดออกสื่อออกสื่อออกสื่อ
กูพูดใครเราพูดสื่อไม่ได้ห้ามพูดชื่อ
ต่อไปแล้วเราไปประชุมใช่ไหมเจมส์หลังกินข้าวเสร็จ
ทำอะไรครับ
กิบกิบดีจัง
อุ้ย thank you มากกิฟฝนจะตกไหมวะ
ไม่รู้
บอกให้ทำแต่มึงดูมันตวงน้ำตาตวงอย่างนี้แต่ว่าไม่โดนช้อน กูถ่ายคลิปอยู่เขาจำคนผิดหรือเปล่าอาจจะกดให้กูบ่อยครั้งแล้วนะคะอาจจะกดให้กูไม่ได้เหมือนกันไม่ได้นะกูโอ๊ยกูจะส่งให้พี่เบสดูว่ามึงพูดอะไรเมื่อกี้อีแบงว่า แล้วกดเองอ่ะกดทำไมอ่ะเดี๋ยวมึงกูรอของจากเพื่อนอยู่คลิปอะไร คลิปกลุ่มอีเพจ นี่ไปไหนวะ
แล้วก็17พฤษภาตอนเปิดเทอม เดือนพฤษภาก็มีแค่นี้แหละ
ไปซ่อมตรงนั้นเลย
<laughs>